สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ และคลิปนี้นะปูจะพาทุกคนมาดูอุโมงค์มหาราชค่ะ อยู่แถวบริเวณท่าช้างแล้วจะไปโผล่จุดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันนะว่า ภายในอุโมงค์นี่เขามีอะไรบ้าง ลงมาด้านล่างก็ติดแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ด้านในก็จะเริ่มจากแผนที่แผนผังบริเวณพระบรมมหาราชวังนะ ก็จะมีโชว์นิทรรศการย่อมๆนะคะ ติดรูปภาพโบราณประวัติศาสตร์ ว่าสมัยก่อนนี้หน้าตาของบริเวณพระบรมมหาราชวังเป็นยังไง ส่วนกำแพงอิฐที่เขานำมาโชว์ปูไม่แน่ใจว่าเป็นของโบราณดั้งเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเขามีที่กั้นด้วยนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่ห้องน้ำค่ะ สะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวมากเลย แถวนี้ก็ต่างชาติเยอะด้วยเนาะเขาทำห้องน้ำประมาณ 20 ห้องได้นะ
ตอนนี้ปูยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะมาโผล่ที่ไหน อ๋อ มันถึงตรงนี้เลย หน้ามหาลัยศิลปากรนะคะ เดี๋ยวปูพาดูด้านใน
สำหรับอุโมงค์มหาราชจะเปิด 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ ปูก็โผล่มาถึงบริเวณท่าพระจันทร์เลยค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศท่าพระจันทร์อัปเดตกันอีกหน่อยนึง
สักคำ